ยินดีต้อนรับ
เอ้ยพี่ใส่
ทุกคนเข้าสู่ Twin Channel นะคะ
ชุดแบบนี้ที่มันแบบเอาที่มันเหมือนไปทะเลมากที่สุดแล้วกัน
โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะไปที่เกาะกันนะคะ
เปลี่ยนใช่ไหม
ยังแต่งตัวบ่เสร็จเลยเด้อ
เพื่อไปตกปลานั่นเองนะ ตอนนี้ก็แต่งชุดว่ายน้ำเรียบร้อยแล้วใครแชทมาตั้ง11เนี่ย อ๋อ ทวดนั้นนี่เอง
อ้าว
อะไรเนี่ย
เข้าไปในไดอารี่ทำไมยาย
เปลี่ยนชื่อกันเดี๋ยวตามไป
แล้วก็กดไม่
หลุดอ่ะ
แล้วก็ไป
โอ้ยาวเกิน
เฮ้ยเรามาได้แล้ว
โอเค
เรามาแล้ว
8ทุกตัวนะครับ โอเคค่ะ เราจะไป ดูตอนที่เราไปถึงเกาะ8888 กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ณ ตอนนี้ถึงเวลาการค้างของเรา มันเล็กค้างไม่ยอมกระดิกเลยอะดูดิ
เวลาการค้าง
ร้องเพลงเฉพาะใช่ไหมอ้าวไม่ค้างแล้ว
โอ้บอย ใครมา
โอเค ตอนนี้ถึงเรียบร้อย เดี๋ยว นี่ น้องตีนเหรอ
เรามาจะอีกไปเองสิ
เฮ้ยชุดน่ารักดีนะเนี่ย
ไม่ไปไม่ได้
ค่ะด้วย
ซื้อน้ำยามาตกปลา
เราจะแอบ
ใช่ โอ๊ยทำไมเงินมีศูนย์น่ะ เดี๋ยวมันก็โหลด อะไรเว้ ต้นข้าวหวัดดี
อะไรหรือ
เรา background แบบต้นนะ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เราเป็นเจ้าแม่ปลาโลมา
เราก็เป็นเจ้าแม่โว้ย
อย่าขึ้นมา
นี่เราก็เป็นเจ้าแม่ปาโลมาเห็นเปล่า
เราเป็นฝาแฝดกัน
ฝาแฝดบ้องเลยเราทรงผมไม่เห็นเหมือน
มันเหมือนเราเกลียดกัน
เฮ้ยเดี๋ยว
ลงปั๊บ ฉันจีลงฉันจีลง
ใครใครมา
เอ้าน้องจีนจีลง
ไฟไฟกัน
อ้าว
เราจะรออีกคนก่อน
มาตรงนี้แล้วกันน้องจีนอย่า
โอเค สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ Twin Channel และวันนี้เรากับแขกรับเชิญคุณพิเศษสองคนจะมาตกปลา
แข่งตกปลา
แข่งตกปลานั่นแหละ โอเค ซื้อน้ำยา
เฮ้ยตังค์เราจะพอปะเนี่ย
2,000น่ะ โอเค เริ่ม ได้เลย
เนาะ
แพงมาก
แพงมากเหลือ1,000
เหลือตังค์คนเดียว
เฮ้ยมันมีให้ฟรี
สำหรับคนที่ไม่เคยมาละสิ
เฮ้ยเราเคยใช้ฟรีนะ จริง ใช้แบบฟรีเราเคยมาแล้ว
เสียงหนู
แต่เดี๋ยวทำไมมันไม่ตกให้อ่ะ
แล้วเสียงให้กระเดะเงียบเงียบเงียบอ้าวเสียงหมด
อ้าวเดี๋ยว มันไม่ตกให้อ่ะ
รอไป
ตกไม่ได้อ่ะ
ใครตกได้เยอะสุดคนนั้นชนะ
หนึ่ง
เฮ้ยอะไร เรายังตกไม่ได้เลย
เฮ้ยเขาทักษะ 89
ถ้ามันถือมาอย่างเดียวแล้วมันก็
ตกไม่ได้
ตกไม่ได้อ่ะ ไม่ตกไม่ได้อ่ะ โอ้ได้ละ
นมใครอ่ะกินไหม อ้าวพี่ กินนมยัง
ครับ
ไม่กินเลย
นมมื้อเช้าเหรอ
เอ้ยมึงวางเลยพี่เอาเลยให้
เหรอ
เติ้ลกินแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะยัง
อ้าว
เติ้ลกินแล้ว
ยัง
จับจังหวะให้บีเกอร์
อ้าว ไป
กินนะ
ไปกินเลย
เงียบ สตาร์ทแชท
ในที่สุดก็ได้
เรายังไม่ได้เลย
ได้สองตัวเลย
นิ้วค้างตะคริวกินแล้วเนี่ย อุ๊ย ไม่ทัน
ไม่ได้อะ
มันกดไม่ไปอ่ะ มันทำไมมันกดไม่ได้อะเสือติดนิ้ว โอ๊ย อุ๊ยได้แล้วได้แล้ว
ใครโทรมา
อุ้ยปลาได้ปลาตัวใหม่ด้วย
เดี๋ยว ฮะ
เตือน
นิ้วจะตะคริวกินไหมเนี่ยฮะ
เดี๋ยวทำไมมันเป็น
มันนานเกิน
YouTube อัปโหลด
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยได้3ตัวแล้วนะ
เดี๋ยวเราหลุด
นี่ไม่ได้อ่ะอันนี้เป็นได้เพชร
เฮ้ยทำไมเขาก็ได้สองตัว
จีจะหลุด
อาจจะ
เราได้แค่2 ตัวเองอ่ะ
เฮ้ย
เขาสาม
ไม่ได้เลยสักตัว
เฮ้ย ลืมกดนิ้วค้าง
เฮ้ยไม่ใช่เยอะ วิก็ดีทำคนไม่เป็น 500
มันจะนานอะไรขนาดนี้
เฮ้ยมันกดไม่ไปอ่ะจี
เขาได้สามตัวแล้ว
ได้0ตัว
ได้กระป๋องอีกแล้วได้เพชรอีกแล้วอ่ะทำไมมันไม่มีปลามาให้เลย
แต่จะจำกัดเวลาแค่5 นาทีนะ
น้ำยานะ น้ำยาเหรอจี
ไม่ใช่หมายถึงเวลาแข่ง
อ๋อ
ได้กระป๋องอีกแล้วทำไมได้แต่กระป๋องอ่ะ
เลข 12แล้วก็จบ
จีต้นกดไม่ได้เลยทุกตัว
ไม่ได้สามตัวเลย
อะต้อมหิวไปทำอาหารกินแล้ว
เฮ้ยได้ปลา3ตัว
ไม่ใช่ได้สาม
ต้นก็ได้3แล้ว ต้นตบไม่ได้เลยสักตัว
เฮ้ยไปดูเฮ้ยทำไมเราไปดูของแองจี้อ่ะเราไม่ได้ของตัวเอง เราไปดูของแองจี้แล้วเราก็กด อ้าวกด แล้ว
ได้สี่ตัวแล้ว ได้ทักษะ90แล้วนะฮะ
ที่เขากดไม่ได้เลยสักตัว
แต่เป็นโนแล้วฮะ
ไม่ได้ไปแล้วสี่ตัวแล้ว ไปเลย
ห้าตัว
เฮ้ยเราเพิ่งได้แค่สี่ตัวเอง
ไม่ได้เลยสักตัว
น้องจีนได้ปลาตัวสีทองอ้าว
โหตาไปมองตัวอื่น
เอ้ย อ้าว เมื่อกี้เห็นตัวอะไรผ่านไป ไม่ได้ปลาอีกแล้วห้าตัวแล้วอ่ะ มีใครได้ห้าตัวเป็นเพื่อนเราบ้างไหม
เขาก็ได้ห้า
ใครได้ห้าใครได้ห้า ได้ปลาด้วย เอ้ย
หกตัว
กระป๋องอีกแล้วอ่ะ ตอนนี้กำลังงับนิ้วอ้าว
โอ้โหแยมไปไหน หอมฉุยเลย
อืม
แย่งกันตอมกินเลย
ไม่เอาไม่กิน
มันร้อน
เปลี่ยนที่ตกปลาแป๊บ
ได้ห้าแล้วอ่ะ
เจ็ดตัว
ได้กระเป๋าแล้ว
เย่ได้ปลาหนึ่งตัว
เขาได้เจ็ดตัวแล้วฮะ
ได้แค่ตัวเดียวเอง
น้องจีนได้ปลาตัวหนึ่งไหมเนี่ย สามตัวพี่ได้ห้าแล้ว
เขาได้หนึ่งเอง
เฮ้ยมือสั่นมือสั่น
แปดตัว
มือสั่น
เขาได้แปดตัว
เฮ้ยใครได้แปดตัวเก่งอ่ะ เฮ้ยน้องจีนบอกว่าโอ้โหเก่งกันน่ะ
เย่ได้สองตัวแล้ว
ถึงแล้ว ไม่ได้สักตัวหนึ่ง้
สองตัวแล ว
ได้กระป๋องแล้วอ่ะชอบได้กระป๋องอ่ะไม่รู้เป็นไร พอตกปลาได้สองสามตัวก็กระป๋องกระป๋องเดียวละ
ไม่อยาก
โอ้
กระป๋องอะไร
จะหมดเวลาแล้ว
ได้แค่สองตัวเอง
ปลาหกตัว
แปดตัว
เวลามันหมด เวลาเดินเร็วๆ
หกพี่ได้หกตัว
ใกล้หมดเวลาแล้ว
โอ้ no
เย้ได้ปลา
อีก2 นาทีหมดเวลาแล้วเนี่ย
พี่ก็ได้ปลา6ตัวตอนนี้พี่ได้ปลา7ตัว ครับ
โอ้ได้กระป๋อง
นำน้องจีนนะไม่ใช่นำ
ได้แค่8ตัวเองยังไม่ได้
เราคิดว่าแองเจิลน่าจะจับได้
ได้สิ ได้อยู่2 ตัว
ได้แต่ขยะฮะ
ได้2-3 ตัว
เฮ้ยแองเจิลได้กี่ตัวนะ
และทักษะก็95
2
แองเจิลได้2แองจี้แสดงว่าแองจี้ได้เหรอ
อืม
และแองเจิล แองจี้อยู่ข้างๆเห็นร้องไห้ตลอด
ทีวีใช่ไหม
ดูเลย
เชิญ ของเขากำลังจะไปจ่ออยู่
ได้กระป๋องเลยอ่ะ
เอาเปลี่ยน
แล้ว
AV ก่อนสิ
เฮ้ยเหมือนมีใครได้95
ใครได้ของหายากรีฟิชอะไรอ่ะ
ต้นข้าวต้นข้าว
จี้เหรอ
ได้ปะการังเหรอ เฮ้ยนะ น้องจีนบอกว่าน้องจีนได้ปะการัง
โอ้
เฮ้ยน้องจีนมาตกพร้อมกันไหมครับ เฮ้ยกด
ค้างอ่ะ
เฮ้ยเอาจริงๆนี่คือได้8ตัวแล้วยังไม่ได้ต่อเลย
เวลาหมดแล้ว 21 นาทีแล้วอะ
อุ้ยตกปลา ตัวพ่อ
เวลาแข่ง
เฮ้ยได้กระป๋องอยู่แล้วอ่ะอีแต่ได้เพชรเดี๋ยวไปซื้อของเลยเฮ้ย
หมด
โอเคทุกคนหยุดตบหยุดตบ
แล
เดี๋ยวแป๊บนึง้ออกจากตรงนี้ให้ได้ก่อน
ว
ออก เฮ้ยออกเฮ้ยออกไม่ได้ ค่ะ นี่ออกแล้วออกแล้ว
เวลาแข่ง
ออกก็กดตรงนี้
ประกาศผลได้2 ตัว
รอปุ่มก็จะออกมาให้โอเคเปล่า
ได้2 ตัว
พี่ก็ได้7เหมือนกัน
ได้2 ตัว พิมพ์สิว่าได้กันคนละกี่ตัว น้องจีนน่ะ
เอง น้องจีนได้7ตัวเหมือนกัน
โอเค คนชนะคือแองจี้ โอเคสำหรับ part นี้จบแล้วนะบ๊ายบาย
ทำไม เรามองเองจี้